สวัสดีค่ะ หัดเลือไทยชัยเสนาค่ะมื้อนี้เนาะค่ะเนาะได้มีโอกาสมาตามงาน แม่เพิ่นเป็นสมาชิกของพอลีนาก็คือโสมเกาหลีตังกุยจับเนาะค่ะเนาะแม่เพิ่นมีปัญหาสุขภาพท่านเราดีขึ้นเนาะค่ะเนาะแม่เพิ่นดีขึ้นแบบใดมาฟังนะคะข้อมูลตรงจากแม่เพิ่นสวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ แม่มีปัญหาสุขภาพหยังคะถึงได้มาท่านพอลีนาเคดีชุดนี้ค่ะ
อุ้ยทุกอย่างล่ะลูก
อ๋อทุกอย่างปัญหาสุขภาพหยังแม่
ไทรอยด์
ไทรอยด์
หัวใจ
หัวใจ
น้ำตาล
น้ำตาล โอ้โหเนาะค่ะเนาะถือว่ามีปัญหา แล้วที่นี่น้ำตาลขึ้นสูงป่ะแม่
163ไปจ่อมา
163แล้วตอนที่มีปัญหาสุขภาพมันเป็นยังไงคะแม่อาการ
แต่ที่แม่บ้านเป็นเบาหวานเขาก็เป็นมาเลย2 ปี 3 ปี
ค่ะ มีอาการยังไงคะก่อนได้มาท่านพอลีนาเคดีชุดนี้ค่ะ
มันมีไอ
อ๋อ
มันก็แข็งแรง
ค่ะ ถามได้แม่อายุจักปีแล้วคะ
83
83นะคะเนาะ
แม่เมื่อยบ่
เมื่อยแข็งแรง เราจะหลังจากที่แม่ได้ท่านพอลีนาเคดีชุดนี้แล้วแม่ว่าดีดีจังไหนคะเนี่ย
ดีจนย่างได้เหรอลูกแต่กี้มันย่างมาได้
อ๋อเมื่อกี้แม่ย่างบ่ได้
เออ
อ๋อเรากินชุดนี้ค่ะ แม่หูได้จังไดว่าประมาณว่าดีขึ้นเนี่ยค่ะ กินได้ถึงชุดบ่
มันกินขวดแรกเลยมันคอยดีขึ้นสิพอเป็นคอยเป็นได้เหรอลูก
ขวดแรกดีขึ้น
เออ
หูจักว่าย่างได้
เออคงจากว่ามีแห้งในตัวในตัวนี่
อ๋อมีแห้งในตนในโตเนาะค่ะ ตรงนี้อ่ะแม่อาจารย์อายุ83แล้วความประทับใจแม่ฝากเนี่ยค่ะว่า แม่กินแล้วประทับใจตัวนี้ประทับใจจังไดบอกบุญคนอื่นเนี่ยค่ะว่าเพิ่นที่จะเปิดใจท่านพอลีนาเคดีเนี่ยค่ะ
โอ้ยแม่ก็ของบอก
ค่ะบอกอยู่มันบ่คะ
บอกแม่ก็บอก
บอกว่าจังไดคะแม่
เอาก็บอกว่ากินยานะแม่บอกคำมันบ่นี่แม่ก็วางสีละลูก
ค่ะ
บ่ได้อยากก็กินบ่อยากก็แล้วไป
แม่บอกว่าแม่ยางบ่ได้นี่แม่ยางบ่ได้มาโดนบ่คะก่อนสิได้กินเคดี
เอาก็ยังว่าแม่นอนอยู่4 เดือนนี่น้องสาวไปเบิ่งนอนติดสารอยู่
โอ้นี่น้องสาวบ่คะ
น้องสาวล่ะ
นอนมา4 เดือน
เออ
จากที่ยางบ่ได้แต่ได้กินพอลีนาเคดีชุดนี้
เออ
หมดไปถึงกวดบ่แม่ยางได้
มันอันหนึ่งอันสองมันก็ค่อยไม่แห้ง
หมดกวดหนึ่ง
เออ
กวดที่สองคอยมีแห้งมาก
จ้ะ
เป็นชุดนี้เลยแม่นบ่แม่
แต่จีบ้านมีชุดใหญ่มา มันเอาก็มีมา
ตอนนี้ท่านเป็นชุดเลยแม่นบ่
เออบ้านแม่ก็เอามาผสมอยู่
อ๋อเอาผสมกัน
ขวด แม่วางหันขวดวางหนึ่งแม่ผสมอยู่
อ่า
ขวดแม่กินอยู่เดียวนี้แม่เอาลงไว้แม่เอาลงอันหนึ่งก็เลยปั่นกันกับหลาน
ค่ะ อ๋อ
แล้วบักตี
ค่ะ ถือว่าสุขภาพดีทั้งครอบครัว นี่เนาะค่ะแม่เนาะ แม่เพิ่นอายุ 83 ปี หลังจากได้ทานพอลีนาคีรีจากย่างบ่ได้เนาะค่ะ 4 เดือน แต่แม่เพิ่นกินกวดแรกรู้สึกว่าดีขึ้น ต่อกวดที่สองแม่ย่างได้ นี่นะคะ คือความประทับใจของสมุนไพรโสมเกาหลีตังกุยจับนะคะ เป็นตำนานของสมุนไพร ใครรู้จักเรา คนนั้นโชคดี สวัสดีค่ะ